Vlog นี้อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ Thai 461 wind 080 degree 6 knot runway 19 right.
เหนื่อยไหมครับคุณกำลังครับ
<laughs>
กว่าเครื่องจะได้ขึ้นลำหนึ่งก็ใช้เวลา
ก็ไม่ยากนะคะ
อันนี้เป็นห้องอากาศทั้งหมดครับ
ทำแบบแฟร์ๆ
ถูกต้องครับทำแบบแฟร์ๆถ้าจากจีนจะติดต่อ North
ก็ติดต่อกันตลอด
ทุกการเคลื่อนไหวของอากาศยานต้องอยู่ในสายตาเราตลอดเวลาครับ
Thai 461 clear for take off. Good luck. Princess Vlog EP นี้พามาขึ้นหอบังคับการบิน หอคอยสูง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 มากใจกลางสนามบิน พามาไขข้อข้องใจว่า เอ๊ะ ข้างบนคืออะไร มีไว้ทำไม จะว้าวและวิวดีแค่ไหน พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วตามขึ้นมาเลย สำหรับอาชีพเจ้าหน้าที่การจราจรทางอากาศ คืออาชีพเบื้องหลังที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่ามีอาชีพนี้ด้วยเหรอ อาจคิดว่าการบินแต่ละครั้งต้องมีนักบินมีแอร์โฮสเตสแล้วก็บินได้แล้ว แต่ไม่ใช่เลย เครื่องบินแต่ละลำไม่ใช่คิดจะบินก็บินได้ ต้องได้รับการอนุญาตจากหอบังคับการบิน ทุกขั้นตอนทั้งเครื่องขึ้น เครื่องลง หรือขอเปลี่ยนเส้นทางการบินก็ต้องขอทุกครั้ง เพราะเป็นกฎระเบียบสากล ใช้กฎเดียวกันทั้งโลก เดี๋ยวเราขึ้นไปจะเห็นบรรยากาศเจ้าหน้าที่ทุกคนดูเครียดมาก เพราะอะไรถึงเครียด เดี๋ยวไปถามให้นะ เครียดมากไหมคะ
อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ถูกจัดว่าเป็นอาชีพที่เครียดที่สุดอาชีพหนึ่งครับ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจภายใต้เวลาที่จำกัดในการควบคุมเครื่องบินหลาย ๆ เครื่องในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่ไม่ปกติต่างๆ ก็จะเพิ่มความเครียดสูงยิ่งขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศคืออาชีพอะไร
ภาษาอังกฤษเรียก air traffic controller นะครับ หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า ATC นะครับ จะเป็นผู้ให้คำแนะนำแก่อากาศยานหรือนักบินในการขึ้น ในการลง ในการขับเคลื่อนบนทางขับหรือแท็กซี่เวย์ ถ้าในภาคอากาศก็จะกำหนดเส้นทางบิน กำหนดทิศทางการบิน กำหนดความสูง กำหนดความเร็วให้กับเครื่องบิน เพื่อให้เครื่องบินจัดลำดับในการเข้ามาลง แล้วก็จัดลำดับจากการวิ่งขึ้นไปสู่เส้นทางบินต่อไป
แล้วก็จะช่วยเขานักบินเผื่อมีปัญหาเขาจะโทรมาเลยไง
จะถูกช่วยเหลือตลอดเวลาที่เราให้บริการอยู่ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม หรือติดต่อเราทุกเวลาเราก็จะให้ความช่วยเหลือทุกเวลาเช่นกัน
แล้วภายในหนึ่งวันทำอะไรบ้าง
เราก็จัดแต่ละเวรกะทำงานกลางวัน 12 ชั่วโมง กลางคืน 10 ชั่วโมง สลับสับเปลี่ยนกัน ก็จะมีตำแหน่งต่างๆ ที่ทูลกระหม่อมเห็นประจำอยู่ตำแหน่งนี้ ก็จะทำงาน 2 ชั่วโมง พัก 1 ชั่วโมง แล้วก็หมุนกันครับ
พอ2 ชั่วโมงแล้วก็หมุนมาอีกตำแหน่งหนึ่ง
คนใหม่ที่พักอยู่ก็มาทำตำแหน่งนี้
ทุก2 ชั่วโมงแล้วกลับบ้านได้เมื่อไหร่
จนครบ 12 ชั่วโมงครับ
อ๋อ12 ชั่วโมง
ก็ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
จอเยอะแยะไปหมดเลย แต่ละจุดทำอะไรบ้าง
จะเป็นจอภาคอากาศสำหรับเฝ้าติดตามอากาศยานที่อยู่บนท้องฟ้าในการเข้ามาลงสนามบิน อันนี้เป็นจอภาคพื้นสำหรับเฝ้าติดตามอากาศยานที่ขับเคลื่อนบนพื้น อันนี้เป็นจอรายงานสภาพอากาศ อันนี้เป็นจอกล้อง CCTV สำหรับจุดที่ตำแหน่งเจ้าหน้าที่คุมจราจรอากาศไม่สามารถมองด้วยสายตาเห็นได้เนื่องจากอาคารบดบังเป็น
ตามเขาตลอดใช่ไหม
ตามเขาตลอดทุกการเคลื่อนไหวของอากาศยานต้องอยู่ในสายตาเราตลอดเวลาครับ
ดูตาม แล้ว1 ชั่วโมงมีเครื่องขึ้นลงกี่ลำคะ
ปัจจุบันนี้มีเครื่องขึ้นลงในชั่วโมงที่พีคที่สุดคือ 57 เที่ยวบินต่อชั่วโมงครับ แต่โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 40 เที่ยวบินต่อชั่วโมง ความสามารถของสนามบินเรารองรับได้ถึง 68 เที่ยวบินต่อชั่วโมงครับ
ก่อนโควิดก็มีเยอะอย่างนั้น
ก่อนโควิดถึง 60 เที่ยวบินต่อชั่วโมง
อ๋อแล้วเผื่อเกิดฝนตกเกิดพายุนักบินต้องทำอะไรบ้าง
โดยปกติแล้วครับอากาศยานหรือนักบินจะไม่สามารถบินเข้าไปสู่สภาพอากาศได้เนื่องจากมีความอันตรายสูงมากเพราะจะต้องบินหลบสภาพอากาศ ถ้าหากไม่สามารถผ่านพื้นที่บริเวณสภาพอากาศได้ก็ต้องบินวนรอจนกว่าสภาพอากาศจะหายไป ถ้าเกิดที่สนามบินก็ไม่สามารถขึ้นและลงได้
แล้วอาชีพนี้ต้องสอบเข้าไหมคะ
จะต้องจบปริญญาตรีทุกสาขา
สาขาไหนก็ได้ใช่ไหม
สาขาไหนก็ได้ครับ แล้วก็มีคะแนนโทอีก 600 ขึ้นไป แล้วก็มาสอบกับวิทยุการบิน ก็สอบข้อเขียนจะเน้นทางฟิสิกส์
อ่า
คณิตศาสตร์ กายภาพ ภูมิศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ความรู้ทั่วไป พอสอบข้อเขียนผ่านแล้วก็ต้องมาสอบสัมภาษณ์ คือสัมภาษณ์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ พอสอบสัมภาษณ์ผ่านแล้วจะถูกส่งไปสอบพิมพ์ดีดให้ได้เกิน 25 คำต่อนาทีเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการพิมพ์ข้อมูลในระบบ
อ๋อ
เสร็จแล้วต้องถูกส่งไปตรวจเวชศาสตร์การบิน เพื่อให้ได้ fit to การปฏิบัติงานในสภาพร่างกายที่พร้อมและก็สภาพจิตใจที่พร้อมด้วยกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คุมจราจรอากาศก็ค่อนข้างยากอยู่
แล้วมีตำแหน่งงานอะไรบ้าง
เราก็จะมี Supervisor มี Departure Manager มี Flight Data Operator พวกนี้จะเตรียมข้อมูลทางด้านการบินทั้งหมดครับ แล้วก็จะมีตัว Clearance Delivery ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ให้คำอนุญาตในเส้นทางบินก่อนที่เครื่องบินจะขึ้นทำการบิน แล้วก็ตำแหน่ง Ground Control จะควบคุมภาคพื้น แล้วก็ Tower Control จะควบคุมรันเวย์
แต่ทุกคนก็ต้องทำได้ทุกตำแหน่ง
ทำในตำแหน่งแล้วก็หมุนเวียนกันทำได้ทุกงานครับ
ใช่ใช่
เจ้าหน้าที่ Flight Data Operator หรือข้อมูลการบินจะต้องเตรียมแผนการบินข้อมูลทางการบินทั้งหมดให้คนนี้ก่อน
อ๋อค่ะ
เพื่อจะพร้อมให้เครื่องมาติดต่อในการขอคำอนุญาตในเส้นทางบินหรือ ATC Clearance พอได้
อืม
ATC Clearance เสร็จแล้วปั๊บคนนี้จะถูกส่ง Frequency หรือส่งความถี่ให้เครื่องบินไปติดต่อ Ground Control ตรงนี้ Ground Control นะครับฝั่งตะวันออกทั้งหมดเลยนะครับ ดูจากหลุมจอดไปจนถึงรันเวย์ที่วิ่งขึ้น แล้วก็จากรันเวย์เข้ามาสู่หลุมจอดก็จะพาเครื่องขับเคลื่อนอยู่ในแท็กซี่เวย์ทั้งหมดทั้งสนามบิน
อืม
ก็จะทยอยขึ้นทีละลำลำละ 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีในการจัดระยะห่างกัน อันนี้เป็นตำแหน่ง standby กรณีที่มีการเปิดตำแหน่งพิเศษเพิ่ม เพื่อให้การบริหารจัดการการจราจรมันคล่องตัวมากขึ้น ในการแบ่งภาระงานกันครับ จะจำลองสถานการณ์ให้ทูลกระหม่อมเป็น air traffic controller หรือเป็น ATC นะครับ เครื่องจะมาติดต่อขอคำอนุญาตในเส้นทางบินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการติดต่อ ground control ที่ทูลกระหม่อมนั่งอยู่นี้เพื่อทำการถอยออกจากหลุมจอด เพื่อไปอยู่บนแท็กซี่เวย์ก่อนทำการแท็กซี่ เดี๋ยวผมเป็นนักบินให้ครับ เขาก็จะมาขอคำอนุญาตว่าไทย 461 แบบเครื่อง Airbus 359 จะเดินทางไปเมลเบิร์น
แล้วเราบอกว่า MML
แค่บอกว่าเป็นเมลเบิร์น
Melbourne
เมลเบิร์น Airport เขาจะเรียกนะครับสุวรรณภูมิ Delivery Thai 461 Airbus 350 Request ATC Clearance to Melbourne Flight Level 370 เขาถามว่าจะขอ clearance ไปที่เมลเบิร์นด้วยระยะสูง
ไป
370 ได้ไหมครับ ทูลกระหม่อมต้องอนุญาตเขาครับ
Thai 461 delivery clear to Melbourne via 3 Golf departure flight plan route maintain 6,000 feet squawk 0731.
3 Correct ครับ ถูกต้องครบถ้วนเลยครับ ต่อไปเราจะอยู่ที่หลุมจอดแล้วครับ เราจะขอ Start up กับ Pushback นะครับสุวรรณภูมิ Ground Thai 461 Stand Charlie 10 Request Pushback and Start up.
Thai 461 ground startup and pushback approved heading south on Tango 8.
Start up and pushback approved to face south on Tango 8 Thai 461 หลังจากนั้นเครื่องก็จะดันออกแล้วครับ
เขาต้องขอตลอดทุกขั้นตอนเลยใช่ไหม
ขอตลอดทุกขั้นตอน
Thai 461 wind 080 degree 6 knots runway 19 right cleared for take off. Good luck.
ขึ้นละถูกต้องเลยครับ เหนื่อยไหมครับคุณกำลังครับ
<laughs>
กว่าเครื่องจะได้ขึ้นลำหนึ่งก็ใช้เวลาพอสมควร
ก็ไม่ยากนะคะ ก็สนุกดี <laughs> ตึกต่อไปคือห้องเรดาร์อาคารควบคุมการจราจรทางอากาศทำหน้าที่อะไรบ้าง เข้าไปดูข้างในกัน
V606 radar contact ครับ Descend via Stardo 9,000 feet QNH 1014 runway
นี่เครื่องบินทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ในการควบคุมในเขต
อืมอืม
กรุงเทพทั้งหมดครับ อันนี้จะเป็นสนามบินดอนเมืองครับดำๆนี่ครับ อันนี้สนามบินสุวรรณภูมิก็สองสนามบินอยู่ในห้วงอากาศเดียวกันเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่นี่ครับจะควบคุมเครื่องบินทั้งขึ้น
อืม
และก็ลงทั้งสองสนามบินอยู่ในห้องนี้ทั้งหมด pattern ก็คือเข้ามาแนวนี้นะครับ แล้วก็เรียงคิวเข้ามา โดยมีเจ้าหน้าที่ในการจัดคิวฝั่งทางโน้น
คือใครมาก่อนมาหลังหรือไง
มาก่อนมาหลังเป็นคนจัดครับซึ่งเราจะแบ่งพื้นที่ในการควบคุมออกเป็น sector ต่างๆ ตามพื้นที่ที่อยู่ในจอเรดาร์นี้ ก็จะมีทั้งหมด7 sector ด้วยกันนะครับ ก็จะมี sector ด้านตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ sector ทางด้าน south sector ทางด้าน west แล้วก็ north แล้วก็บวกอีก 2 อันก็คือ sector ที่เข้ามาลงสุวรรณภูมิกับลงดอนเมือง
อืม
อันนี้เป็นห้วงอากาศทั้งหมดครับ จะพาทูลกระหม่อมเดินดูตาม sector ต่างๆ อันนี้เป็นตำแหน่ง Arrival Manager ในการจัดลำดับเครื่องเข้ามาลงภาพรวมทั้งหมดครับว่าใครจะได้คิว
อืม
1 2 3 4 5 เป็นการให้คิว โดยอาศัยตัวเรดาร์บวกกับข้อมูลที่ได้รับจากระบบมันจะคำนวณให้ครับว่าเครื่องไหนมาถึงก่อน
อ๋อเออหมายความว่าทำแบบแฟร์
ถูกต้องครับทำแบบแฟร์ๆ
ๆแล้วทักษะที่ต้องมีของคนทำงานอาชีพนี้คืออะไรบ้างคะ
ทักษะที่สำคัญคือทักษะการสื่อสารกับนักบินที่ต้องสื่อสารให้ชัดเจนให้เกิดความเข้าใจกันโดยเฉพาะยิ่งเราใช้ภาษาอังกฤษที่ได้รับการทดสอบจากเรียกว่า
อ่า
Elite Proficiency มาเรียบร้อยหมดแล้ว อีกทักษะหนึ่งคือการตัดสินใจที่จะต้องรอบคอบฉับพลัน การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องคล่องตัวในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว
แต่ละท่านก็ต้องตัดสินใจเองใช่ไหม
เองทั้งหมดทั้งสถานการณ์ปกติแล้วก็ไม่ปกติ ต้องรับความกดดันสูงในการจัดการจราจรของตัวเองนะครับ
อืม แต่พอมีปัญหาก็จะมีคนมาช่วย supervisor อะไรอย่างนี้มาช่วย
มีคนมาช่วยครับมี supervisor มาช่วย มี coordinator มาช่วย ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งควบคุมเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ
ที่ทูลกระหม่อมเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ก็จะให้คนนี้เป็นคนควบคุมเฮลิคอปเตอร์ขึ้นจากคนม.2
ใช่
ขึ้นจากดอนเมืองก็ควบคุมไป
ก็ควบคุมไป
ใช่ครับถูกต้องครับ อันนี้เป็นตำแหน่ง Approach East 2 ก็คือด้านตะวันออก
ควบคุมแต่ตรงแถวๆนี้ใช่ไหม
ในเขตกรุงเทพ 90 กิโลเมตร
อ๋อ
อันนี้ก็ทางด้านตะวันออก อันนี้จะเป็นทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ดูเฉพาะ sector ของเขา
อืม
แบ่งพื้นที่กันนะครับ โซนใครโซนมัน ตรงนี้จะเป็น departure รับเครื่องขึ้นจากรันเวย์ที่ทูลกระหม่อม clear for take off เมื่อสักครู่ครับ เพื่อคนนี้จะพาไปหาเส้นทางบิน เรียก departure รับจากรันเวย์ของสุวรรณภูมิครับ
อ่า
คนนี้จะเป็น arrival ครับ คนนี้จะพาเครื่องไปลงรันเวย์จัดคิวกันครับ ตอนนี้มีคิวเข้าไปลงอยู่ทั้งหมด 4 คิว คนนี้จะจัดเครื่องลงที่สนามบินดอนเมืองครับ ดอนเมือง arrival ทำงานเหมือนคนเมื่อสักครู่ครับ
อ๋อ
แต่คนละสนามบินกัน
แต่ สนามบินทัน
อันนี้ดอนเมืองครับมี
แล้วก็ดูแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็บอกว่า
ให้ลงที่ไหน ถ้าลงดอนเมืองให้คนนี้ ถ้าลงสุวรรณภูมิให้คนโน้น ตอนนี้ทั้งสองสนามบินเลยครับ แต่อยู่ sector ทาง south ทั้งหมด ไม่ว่าจะขึ้นจะลงสองสนามบินนี้ติดต่อคนนี้ก่อน แล้วก็คนนี้จะพาไป ถ้าดอนเมืองก็จะพาไปแจกคนดอนเมือง ถ้าจะพาไปสุวรรณภูมิก็แจกคนสุวรรณภูมิ โดยส่งความถี่ให้เครื่องไปติดต่อ สุดท้ายนี่จะเป็น West ทางด้านตะวันตก พวกไปยุโรปหรือเข้ามาจากยุโรปจะติดต่อคนนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าจากจีนจะติดต่อ North ทางนี้ครับ
ก็ติดต่อกันตลอด
ตลอดเวลาครับ เครื่องหยุดไม่ได้ หมุนวนไม่ได้
อืม
บริษัทวิทยุการบินก็ทำหน้าที่ในการให้บริการการควบคุมจราจรอากาศให้ทุกเที่ยวบินเกิดความปลอดภัย เราตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ เนื่องจากว่าเราจำเป็นที่จะต้องปกป้องชีวิตผู้คนที่อยู่บนเครื่องบิน เราจะพยายามที่สุดที่จะให้ controller ผิดพลาดเป็นศูนย์
อืม
แล้วก็ไม่ให้เกิดการเกิดอุบัติเหตุ หรือการเฉี่ยวชนกันของเครื่องบินเกิดขึ้น ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้ง 75 ปีที่บริษัทวิทยุการบินดำเนินงานมา ไม่ปรากฏการเกิดอุบัติเหตุของอากาศยาน จากการให้บริการของวิทยุการบิน
อ๋อ
ก็เป็นที่เชื่อมั่นได้ว่าเราให้บริการด้วยความปลอดภัยสูงสุดครับ สร้างความมั่นใจให้กับทุกเที่ยวบินที่บินอยู่บนท้องฟ้าประเทศไทย
โอเค เป็นยังไงบ้างกับการมาหอบังคับการบินในวันนี้ น่าจะสามารถไขข้อข้องใจของใครหลายคนได้แล้วว่าข้างบนนี้คืออะไร เขาขึ้นมาทำอะไรกันข้างบน ใครที่อยากทำอาชีพนี้นอกจากความอยากสิ่งที่ต้องมีก็คือทักษะด้านภาษาสำคัญมากๆ รีบตั้งใจเรียนตอนนี้ก็ยังทันนะเพราะไม่ว่าจะเรียนจบอะไรมาก็สามารถสมัครเข้ามาทำงานที่นี่ได้ แล้วคลิปหน้าอยากให้พาไปที่ไหน หรือพาไปทำอะไรอีกนั้น ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TO BE NUMBER ONE CHANNEL ใครยังไม่กดติดตามฝากกดด้วย เราไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Love you Bye.